โอ้พี่น้อง แม่น้องอีมามื้อนี้ยายเงิงเลิกงานแต่เว็นสบายดีพี่น้อง
เว้นติน่ะ
เว้นแล้วนี่9 โมง
โอ้ย
<laughs>
เว้นบ่9 โมงนี่
ระวังความดันจะขึ้นเด้อ
มาแม่งเบิดแต่บอกเขา
ยังบ่ทันได้มามีแต่ล้างแต่ถ้วยแล้ว
พอมึงไปใส่จ้ะ
ก้นโตโตเรียบร้อย
เสียงหมอลำกัน ลำเป็นบ่อนบ่ ไผจะไปเยี่ยงกับปูนี่
ไผสิไปเยี่ยง แม่บักอีหั้นแหละเอามา
ฮะ
แม่บักอีเอามา
กับปูแดงนี่แหละ ในทางนี่ได้ไหมยังจ้ะ
กบบ่
ปลาพระอามาจ้ะ
สงสัยยายแปร
เออ
เพิ่นได้อาบน้ำนำพ่อนำแม่เพิ่นพี่น้องเสียงหัวคิกๆตกลงกันเรียบร้อยเบิดแหละ
อืม
มีแต่มื้ออื่นออกเดินทาง
อืม
ออกจักโมง
มันเปิดด่านเปิดกระขวมแล้วห้อง ไปชื่อตลาดใช่ ไปตลาด8 โมงก็เปิดด่าน
ร้านเปิด สรุปว่าหมู่เฮานี่ต้องไปแต่เช้าแม่นบ่
ไปแต่เช้าแล้วแต่5 โมงเนี่ย
โถ่
5 โมง6 โมงนะ
โถ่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 
หลับฉันน้องบัวผิดแล้ว
โถ่โถ่หูจักทางบ่ได้เฮาบัดนี้
บ่จักทางติ
เฮาบ่ได้เคยไปจักเทื่อได้แม่ท่าประชุมเฮาไปตั้งแต่เฮาน้อยๆพู้นใดแม่ ตั้งแต่เฮาไปอันน่ะพู้นใด สมองเฮามันก็บ่ดิบบ่ดีปานนั้นใดจั่งสิไปจื้อ
บ่จักทางแบบมักใจกับบ่เคยไปเลยเนาะ
บ่แหล้วผู้ใดสิเคยไป
จักทางกับ
บ่จักก็รู้จักอยู่ดอกก็มีปากอยู่เนาะ
อืม
ก็ถือปากไปนำอยู่เฮ้ย
อืม
ก็บ่แม่นคนปากกือก็ถามไปแหล้วเนาะ
เขา อืม ชุบไปส่งแล้วบ่เขาให้อ่ะ
โอ้ยเขาบ่ห่วงข้าวห่วงน้ำดอกแม่เขากินข้าวต้มขนมเขาก็อย่า
อืม
ต้องไปแต่เช้าพี่น้อง พี่น้อง
ฮะ บ่ แม่อาบระวังเว้นนี่ อุ่นนั่นแหละเป่งเอาหมดแล้วเป่งใส่ตา
นี่
ใช้นะซาบริ
พ่อน้องดำพี่น้องเอาของมาฝาก
มา
บริ
มาแป๊บซี่แป๊บซี่
อีถง
เบิ่งเบิ่ง
เจอกันนะ
ไม่ชื่อตัว
เฮ้ เบิ่ง ง่ะ
อืม มันจริงถ้าจะเอาอัน
เออก็ตั้งแต่4 โมง 5 โมงไปแล้ว
เอาขึ้นล้างรถไว้รถพ่อเฒ่า
ทีมใส่รถซะแล้ว เออพักกันแย่งกับทีมใส่รถ
เออ
เออแล้วจะบอกบ่าวป้าว่าให้
อืมแม่นอยู่
เมื่อนี้ให้เข้าเจ้ามาส่งกันเด้อว่าบอกบ่าวป้า เดี๋ยวไปว่ามื้อเช้าได้เขาสิออกแต่เช้าว่าเพื่อจะฮอดขาประชุมว่ะ
ไปพ่อเฒ่าเมื่อ
เครื่องนะเครื่องก็เอาไปลายแต่บอกอีตูนมาบอกให้เอาไปลายเลยเพราะแต่ไทย
โอ้ยเอาไปโลดนะ เพิ่นสิไปซื้อบ่หั่นน่ะนะก็หิ้วไปหั่นแหละถุงหนึ่งหั่นน่ะนะ
เอาอันนี้
อืม
ก็ดีเลยมึงผมไป
สิไปให้ถือ
สู้ผมไปส่งกับถือซอยจ้ะ
เห็นแล้วอีใส่ซ่าฮะ
ยัง
สากเนี่ยเด้อให้มันเต็มพื้นไพ่เผื่อติดต่อหากันมาแล้วจะเบ็ดเบ็ดเบ็ดวิ
เป็นมืดเป็นมืด ไปซ่าพูดตัวใส่ใส่อี
จักแล้ว สิมาถามกัน
อืม
บ่เห็น
เวนเล็กกับบุตังซะ
บ่เห็นนะ
เออหนาวเว้ย
เอิ้นเอาไผ
บ่เห็น
มึงอย่าเว้าปัญญาอ่อนหลายเอิ้นเพิ่นสิไปเอิ้นข้ามหัวข้ามประเทศได้
แล่นนี่แหละนะก็แล่นไปใส่บ้านคึมนี่แหละไปใส่บ้านน้าพวกนี่นะ
อืม
น้าพวกใหญ่นะ
อืม
ก็ขึ้นใส่เหล่าเต้าไห้แหละก็ใส่บ้านคึม
หือ
ใส่น้องแดงกับเขา น้องบัวแหละก็แล่นไปมากับ
ไอ้ตอนนี้
แต่น้องบัวไปหาบ้านโพอะกับ
ป้าโทขนมยังเมืองอีมันคือมาเนยเต็มแท้เบิ่งหาชิมหน่อยหนึ่ง
บ้านน้าโพ
จนหลอน
อลีจ้ะ เคาะรถน่ะยังบ่แล้ว
ปกปกบ่
โอ้ยเคาะเธอ3 บาท เฮาก็เลยถามอีพ่อว่า พอจะถามมื้อลีเด้อละมาละขอบแม่นพี่แม่ละนำบ่วะ
กบล่ะ
เออ
ชอบอยู่บ่
เอิญใช่ล่ะ
อลีได้เคาะเฮาจนนั่นกินข้าวนั่งกินข้าวอันอยู่นี่
เขาเข้าบ่ได้มากะถ้าเจ้าถึงทำ
<laughs>
นะแม่พี่
เอออยู่ตลาดแล้ว
แถวตะลุมตะลางซะได้ดอก
บ่
อืมเคาะน่ะอยู่ว่างนี่หมอใจพอได้ยินอยู่ <coughs> นี่
โอ้ยย่านหางขี้เกียจขี้โก
ปาโถหางขี้เกียจยังสิมาดังปะนั่นปุ๊บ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  ปุ๊บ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 
ปลูกได้นะมาตีอันแก๊ส
นี่อยู่เชิงนี่ในเชิงนี่แหละนี่
มาตีแก๊สตีหยัง
อีพ่อก็ลิ้วโลดลงไปส่องเบิ่งไปเปิดไฟเฮือนเฮาไปหลอกไปเคาะโลดเคาะล่างว่ามันคือเสียงเคาะอีหยัง
โอ้ไปยานแล้วนะ
โอ้เขาอยู่ใช้เบิดเลย
งานน่ะชุเจ้าย่างฮอดน่ะ
นั่นลงมา
เกลี่กับอันไอลี่ย่างฮอดนะเจ้าก็นั่งกินข้าวอยู่
แล้ว
อืม
ก็บอกว่ามาไก่มานั่งหาเงินหาคำ
เฮาแต่เก่าชุเจ้าก็มีแต่ไปนี่เนาะไปทำงานแถวบ้านแถวเมืองกันว่าเฮ้ย
เออ
ให้อยู่ดีมีแห้ง
ไปกวงไปไกลก็ย้านว่ามาทักมาถาม
อืม
อืม
ก็บอก
เช้าคุณแม่มันจะไป
อืม
อืม
ก็เอิ้นใส่เนาะ
เพราะเออหลับมือมาฮะ
อืม
อืม
บอกคักแน่ฮะจัง
ชาชา
ไปหาเงินหาคำก็ให้ได้
ไปห้าไปห้าคือ
ไม่เห็น
มันจังอยู่ดีมีแฮงเนาะแม่
จะไปเอา
อยู่ในนี่นะ
อืม
มันรุ่นได้ชูมันคือมาช็อกโกแลตนุ่มๆ
หาเงินหาคำก็ให้ได้สมความมุ่งมา่ปรารถนา
อืม
ไปใจกันแต่ผู้หักผู้แพงผู้หักผู้หอม
เฮือนหญ้าบ่หำ
ยาวเออ
เว้าผู้ลาวก็ได้ มึงอย่าสะตอเว้าผู้ไทยนำกู
ยัง
อืม
มันจะตัดเล็บไหมเนี่ย
เออตาเธอกันแน่
เว้าผู้ลาว
เรื่องนี้ดัดเลย
พัฒนาไปสิ
ตัดมันสิได้
คนหลายป่านอยู่แล้วเนาะอีเนาะ
นี่
จุกในทางนี้ เทก็ต่างอย่างเงี้ยเนาะสำเร็จ
อ้าวใช้สากอยู่ใส่
จะไปเอา
บ่แม่นตินี่ สีดำๆนี่
อืม
ห้องเฮา
สีขาวหยองของมึงบ่
จะไปเอาขอไปเห็นจะเอา
ค่อยพับใช้ในนี่แล้วนะ
เบิ่งเบิ่งเมื่อปัญหา
ไปสิไปหาดิ
หนังตัดเล็บน่ะ
ตัดเล็บนี่
หนังลง
ไม่อยากตัด
ตัด
เบิ่งหนูจะตัดทีแล้วนะจะน่า
ก็แล้วแต่ถ้ามึงอยากให้แม่มึงตัดหายหนีบชิ้นเลือดแตกน่ะ อืม
อี
ถือใหม่ดัง
ถือมาตัดเล็บ
จะได้แก่งที่ไม่ใช่
เราบ่มูน
อะไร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 
บ่มีนะ
นี่ดิ
ไปเชื่อไหม
อืม
สายบ่ถือจะอันบ่สากนี่
บ่ถือ มู
ฮะ
อันนี้อาม่าเลยดิ
เยอะ อ่ามันถึงเลยกันเถอะ
เห็นนะบ่
ป้า
มากระดีสร้างเตะ
เสียงตู้อยู่ไสเนาะ
ตู้เขาบักเปอร์เขากินกัน
หึ
จะมัน ตู้เขาบักเปอร์เขากินกันเขาแล้วเขานะ
อืมเขาจะลอง
เบิ่งนามันบ่เห็น
สลอง
เขาได้เขาจะ
เอา เมื่อแต่เว้นผลล่างหนึ่ง
เขา
อ่าโอ้ย
เบิดมาเอา
จะได้ข่าวร้ายบ่
อันนี้บัก
ได้ 150
ข่ากัน
อืม
เขาก็ไปขาย
โอ๊ย
น่ะ
เพิ่นสิเจ็บมื้อนี่
ไปขายเศร้าสอบ
เขาตีหัวมึงเด้อ
ก็มาซื้ออัน
เพิ่นเห็นไงเพิ่นเฮ็ดเงิน
นมให้ลูกมาซื้อหยังซื้อเบียร์ซื้อเบอร์
เพิ่นเงินมือเงินคอจะกัดเพิ่นเห็นกันเธอเดียวแล้ว
อืม
10 ปีบ่กันยังมา10 มื้อ
สิมือพะโลเพเละอยากมาพะแห้งอะนะบักอีหัวขวัญนะ
โตหาสิขี้คาน
พอดีอีหัวคอนอีเนาะ
อืม
ผู้ดีแลกกันนังหนูคนเยอะเลย
อืม
เครื่องใช้ไปหลายแท้บ่นี่
ยันให้มาเนาะ
อื่นยังเลิก
ก็เก็บออกเลยคันตัวใดบ่อยากเอาไปหรอก
ตัวลายๆก็เก็บอ๋อเก็บแล้วก็
เก็บออกเลือกแล้วก็พับไว้นี้สิเป็นหยัง
สภาพเมียนสิยากอีหยัง
มือสั่นเบิ่ง
มันจะโน่
เก็บในในน่ะนะกะสิภาพเมียนกะ
เด้ถูข่อย
เบื่อแล้วเบื่อแล้วก็ตัดเองอันนี้นะ
มาได้ตีให้ตี
ภาพเมียนเสือแพร่ก็เอามาจากสองจับ
เล็บตีนอีเลย
ในใจพ่ออยากให้ทุ่งไพ่ไพ่ทุ่งไพ่มันตองแหน่งตองแหน่งไป
สูตรน่ะอีโต้ว่า เออ อืม
ไม่ลายนะมาสองคนแล้วมันลาย
ฮะ
เบิ้งเบิ้งให้จุดเจอ
ทงขาดมาอีน่ะบอก
อืม เฮ็ดโอ้ย
ไม่เห็นเลยค่ะเดี๋ยวเจ้าหน้ากระตัด
อย่าหัวดังละหำเด้อ
มันบ่ได้เต็มเสียเอิงในบักอีเนี่ย
ตัดกุ้ง
บ่ไปก็ได้นะเครื่องไปหาซื้อเอาใหม่
เออว่าเพิ่นซื้อก็บ่แพงดอกโต
บอก
เออ
20บาท30บาทโต50 บาท
ซื้อแบบเฮาซื้
เฮาก็ไปหาหนุ่ง
อเครื่องกันอันนั้นนะซื้อตากะโลนะ
โต๊ะผ่อนๆน่ะ เออเอาน้อยๆน่ะนะ
โอ้ยอันเสื้ออัน ส่งวอร์มหั้นนะโต60
เฮ็ดเจอ
70 บาทนะ
อาสิ ขาเพิ่นนี่ฮะเอาลงนี่
สอนไปเนี่ยได้กัดนุ่งไปซะก่อนน่ะ
โอ้ยอัน
อืม
เฒ่าแก่เพิ่นก็มีเพิ่นก็มีให้อยู่ดอกเสื้อผ้าหน้าแพรอื้อคันบ่มีก็
บ่อยากให้ถือลาย มีอยู่ดอกอีโต้น่ะ หาละผับเมียนฮะ
เอาน้ำยายโต้นน่ะมาใส่
อืม
เขาผู้ไปแต่เฮิงเขาก็มีเครื่องให้นุ่งแหละ
เอาผู้ไปก่อนอืม
อันถือเครื่องไปหลายก็คือกันได้เห็นบ่ซุเฮาไปกรุงเทพถือไปส่งกระเทียมขากลับมาละสองถุงสามถุง จนรถเขาบ่อยากหาบเครื่องหลายโพด
อืม
เฮากัดสอนจัก สองโตค่ะแน่ แต่ทงมันหยอดมันแหย่นะภาพเมียนโลดนะ
คือไปเที่ยวนะ
ใช้ อันนั้นไปสากเอาเว้น
จ้า
มา อย่า
ไปหาสากให้มันเต็มมันยัง
อย่าโอนแหละอีเออโพดก็ซ่า
แล้วก็ติดต่อกันยากนี่เปิดว่าเบิดพื้นเบิดไผ่
ตีนจะบัดดา
พอได้โทรเนาะโทรถามฮอดไสฮอดหั้นฮอดนี้
อืม
ก็ว่าไป
อืม
อืม
ไม่ได้ยินนอน
นอนแต่ก็นอนนะ
บ่อนมึง
นั่นตาราง
บ่อนมาหามหะมาหามก็ขึ้นนอนนะแม่
บ่
น่ะดับคืนมื้ออื่นเช้าก็ไปแต่เช้า
ยามคืนแล้วมันแฮ่งก็อยากนอนนำแม่มัน
เป็นไผโทรมาเนี่ย ยอดปลาแสง
แม่นบ่
ขนมคนควาย
เนี่ยอันนี้ ไพ่ผัดเสียบไพ่เห็นยังน่ะเพื่อนน่ะ
ก็สิมีไผคันบ่พ่อใหญ่พามเยอ
ผับบถอดไพ่
ลืมแล้วนะ
นอนแล้วเนาะคน
ปลาแสงโทรมาแต่เจ้าคือบ่รับ
บ่ได้ยินใด
ไพ่โทรมา
แสงสุรีลูกไผ่เจ้า บ่ได้ยินได้อาลีเอ้ย
มันบังคอยโทรศัพท์
ไปบัดนี้ไปนอน
นี่นะเฮานอนอันนี้เฮายังบ่ได้ยิน
อืม
อืม ตื่นเช้า
คันความลงล่ะเห็นล่ะ ยับยับล่ะ
อืมเออไพ่มันหุ่งบ่
เหยียบก็จักเลย
โอ้ยพายถูกนี่
ผมจะสูบเป็น
โอ้ ยมาอีกนี่
บริสูบจะสูบ 3-4มือล่ะ
เป็นห่วง
ไพ่สิ
อย่าว่าดังนะฮะ
บริสูบหลายมือ
เอออย่าโอ้
ไปอยู่น้ำดากงัวพุ่นแหล้วเนาะบัดนี้
อืม
ตื่นเช้ามาก็ดากงัวแลงมาก็ดากงัว
หนังสือเดินทางข่อยก็มีนะ
เออก็มีครบเบิดหั้นแหละเนาะจั่งได้ไปคันบ่มีครบสามารถสิได้ไป บ่มีบัตรสปงสปอร์ตสิไปได้จั่งใด ก็มีบัตรสปงสปอร์ตเนาะจั่งไปได้ เซ็นจึบจับแล้วก็ไปจึบจับโลดแหละ
ไปตลาดตะลี่ ตลาดแต่สิถึกเนาะ
อันนี้ค่ะ
เออตลาดเขมราฐเนาะ
อืม
เราก็สิข้ามไปคือกันคันมันอันน่ะ
เออ ไปลอยมาลอย
อันนี้ป้านี่ของนางเอก
ห้องไผห้องน้องแสง
เพิ่นว่าเพิ่นสิมาแหว
เฮิงบ่ได้เพิ่นสิมา
บัดเพิ่นมาแตะบ้าน
อืม
นี่สิมา
นางเอกแสง มาพอดีปั๊บผัวออกมาบ่จัก
ของเจ้าเลยนี่ เอาไปทิ่มไหม
อีจิกี้เอา
<laughs> มันแก่ทงจะลากอ้อมเฮือนอยู่
ค่อยเอานั่นนี่บ่มีรถเอาแล้วเพิ่นเอาน้ำ ประดามนี่
อืม
เอามาเลย อยู่บ้านแล้วบ่มีรถจักร
อันนั้นห้องไผสิห้องนางงามบ่น่ะ อิหยังไผซ่า
ครีมโนด
อืม
ครีมอาบน้ำมันช่าง
พวน นางแสงสุรี
สั่งแล้วบ่มีโทรศัพท์คือมุ้งว่ะ
อืม
แต่คอยเพิ่นมาเอากันได้นะโอน
<laughs>
อายกันเนี่ยได้ก่อนนะบ่
เออสั่งเฮือผูเขาสั่งเฮือแล้วกับ
อืม
บ่มีอันนั้นบัดนี้อยากส่งให้ไผส่งเขาตั้งโต๊ะมันหาบ่ได้
เพิ่นแม่พากันไปหาอยู่หานอนน่ะ
นอนเพิ่นเลยนอน
เลิกแล้วได้
อืม
ส่ำนี้แหละพี่น้อง
ไป
มื้ออื่นเช้าไปได้
แยกย้ายเตรียมตัว